สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่ผมในรายการบีฮีโร่วันนี้ผมจะมา เรียกยังไงล่ะ Hack นะฮะ แม่งฝรั่งแม่งเหี้ยเกินนะตอนที่ผมเล่นธรรมดานะมันด่าว่าผม Hack มาตอนนี้ผม Hack จริงๆแล้วมา Hack ยังไง Hack ผมก็คือ นี่ครับ แบบว่าแตะปุ๊บมันก็จะลอยได้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เล่นด่าน Skywars ใกล้กันด้วยเราปรับเป็นครีเอทีฟได้แตะไกลๆนะ คือมึง มาดีๆเลย ชึบมึงนี่เฮ้ยเหี้ยไฟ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  เหี้ยเหี้ย มันเอ้ยเดี๋ยวเปิดคลิปมาจะไม่ตายไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ มึงมาไอ้สัส ด่ากูจัง มึงด่ากูจังมึงด่ากูจังเหรอมึงด่ากูจังเหรอมึงด่ากูจังเหรอมึงจะทำเหี้ยอะไรอ่ะจะทำเหี้ยอะไรมึงจะทำเหี้ยอะไร คลิปนี้คงมีคำหยาบขอประทานอภัยยิ่งๆด้วยนะ ก็ มันไส้จริงอย่า มันไส้จริงๆนะแม่งตอนที่ผมไม่ Hack นะมันด่าว่าผม Hack อะเจริญไหมล่ะครับ แม่งตรงนี้อันตรายนะครับ ชึบโอเค ก็มา มึงมา กูบอกเลยมึงมา อะไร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 มีอะไรมีลงมีนงมีนั่ง ตายกระหน่ำสัมเมอร์เซลกันเลยนะฮะทีเดียวเลยนะฮะ มึงมา ไหนไอ้เหี้ยนี้ทำเหี้ยอะไร แหลกชิบกายเดี๋ยว ทำไมมันแหลกขนาดนี้ หายแหลกละโอเค มาเด้ แน่จริงมา ไอ้เชี่ย ไม่มากูไปเองนะมึง ไอตัวนี้เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังก็ได้ถ้ามันมา เฮ้ยอย่า นะเดี๋ยวถ้าถึง100 ซับเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะสอน Hack นะ Hack แบบนี้นะ มา เลยเนาะ มา มึงเล่นอะไรอ่ะมึงเล่นอะไรหาดูหน่อยหาดูหน่อย หาดูหน่อยหัดดูกันหน่อย เล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรเล่นอะไร ฮะเหี้ย เหี้ย มันตอน Hack ครับ มันคน Hack นะครับ หมายถึงมัน เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่มันโอ้ยอะไรของ ผมมัน มันผมเป็นคน Hack ผมมันแต่พวกมันไม่รู้ว่าจะมันหรือเปล่า นะครับ อันนั้นแน่ มาเซมาเซ มันเลยมันเลย กูแตะมึงทีเดียวคือมึงจบ ไหม นี่ ทำอะไรเอ้ยทำอะไรอะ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  มาดีมาดี มาดีมาดี อุ้ยแหลกแหลก แหลกแน่อันนี้มีอะไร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 อะไรอะไรมึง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 อะไร มึงอะไรเอ้ยเชี่ยมันโปรเหมือนกันว่ะ โปรกับโปรมา ไอ้สัส มึงโปรมึงโปรมึงโปรเหรอ เดี๋ยวกูฆ่าด้วยดาบนี่มึงเฮ้ยเดี๋ยวจะตายจะตายจะตายเดี๋ยว เฮ้ย Hack กระหน่ำสัมเมอร์เซลครับ นี่มึงทำอะไรอาจจะ ผมตาย อ่ะมาใหม่ ไม่เป็นไรครับ ยาวๆไปครับ เป็นครีเอทีฟ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งค่าตอน100 sub นะฮะ ก็ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ใครโลกสวยก็ออกไปนะกูไม่อยากให้มึงดูนะ เดี๋ยวมึงมาด่ากูกูขี้เกียจตอบ เนี่ย ไอ้เชี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาเชี่ยยังไม่ตาย โอเค นี่ดีไหม ดีนะ อะไรอะต่อบล็อกทำไมอะ โอเค โอเคโอเค โอเค มันกับ The Flash เลยนะ Hack The Flash ไอ้สัส เลือกสวยออกไปนะแนะนำ ขอดาบเหล็กดาบเหล็กดาบเหล็ก ควายครวย ชุบชุบขึ้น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  โอ้ยขึ้นพร้อมกันเลยเหรอ เดี๋ยวพี่จัดให้หนู เฮ้ยยิงเพื่อนทำไมอ่ะมันไม่ดีนะ จะคิดต่อบล็อกเหรอฮะไม่ดีมั้งไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้งเอ้ยไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับยาวๆไปครับหมั่นไส้พวก มีฝรั่งครับ แม่งด่ากูกันจังตอนกูไม่ Hack นะ ตอนกู Hack นี่มันจะเป็นยังไง นะบางคนก็รู้นะใครที่เล่นเทพมั้ง เหี้ยชมตัวเองนะกู ไม่เป็นไรครับใครสมมตินะใครที่เล่นเทพแล้วเจอฝรั่งด่าว่า Hack นะ มันเป็นยังไงล่ะก็มัน เฮ้ยพี่เวฟตัวปลอม เฮ้ยไปด่าเขายังไงไม่ได้ ทำอะไรเหรอมึงทำอะไร ฮะ เฮ้ยหรือเปล่าวะใช้ชื่อพี่เวฟ มันไม่ดีนะ ชึบ วายทำอะไรเหรอเธอทำอะไรอ่ะอุ้ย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 มีแหลกอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยกูตายกูตาย อุ้ยอุ้ย ชุบชุบกูมีเจ็ตแพดเว้ย โคตรเกรียนอ่ะ ชอบมันตรงนี้นะครับแม่งโคตรโหดเนี่ยมันด้วยครับใครที่ได้เล่น ไอ้ jetpack นี้นะ มันเขาเรียกว่าอะไร mod นี้ มันโคตรมันเลย ก็มันมีล็อกเป้าด้วยนะไอ้ธนูอ่ะมันมี hack ล็อกเป้าธนูด้วย ใครที่อยากได้ก็ช่วยกันกด sub ให้ถึง100นะ <laughs> เหี้ยกูหมดแชมป์ตัวเองได้ด้วยแหละไอ้สัส ไอ้สัสเฮ้ยมันมาแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว เห็นแบบ มันต้องเจอเดอะแฟตกูฟึบฟึบ อ่ะฟึบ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  ฟึบฟึบกระหน่ำซัมเมอร์เซลไปครับชุบชุบไอ้เหี้ยมันยังไม่ตายเดี๋ยว ทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไร คิโดเรมิ กูลอยไม่ได้เข้าไม่ต้องลอยนะผมไม่อยากลอยนะครับ จะดวลเหรอดวลเหรอดวลเหรอเฮ้ยเดี๋ยวตาย ดวลเหรอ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 เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อู แฟตชุบ บวกกับตีไกลครับตอนนี้ครับจะชนะไหมครับโอ้โห ตอนนี้ครับจะชนะไหมครับโอ้โหโอ้โหอย่าเปิดหีบครับเดี๋ยวกูแพ้ครับนั่นไงครับ กูบอกแล้วครับ นี่ครับ พักก่อนครับ เดี๋ยวกูตายโหงครับ ทำอะไรทำอะไรเหรอเธอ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  อี จัดไปชิดอย่าไฟกระพริบ เอาอะไรดีมีเหล็กไหมไม่มีดาบเหล็กเลยเหรอ ไป ต่อครับต่อยาวๆครับ งานนี้ยาวๆไปเลย ไม่ต้องห่วงครับอยู่กันนานๆครับไม่ขาดหายไปไหนอันนั้นอุ้ยดาบเหล็กกูอี เอาไปไหนแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งบัว ต้องเหลือแฟลชไว้ก่อนครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บอาจจะ ตีกูนัดเดียวเลยเลยนะ ไอ้ห่า S S S fuck you เฮ้ยปรับแค่ทีไว้ก่อนจะได้แบบว่า กดไกลๆครับ นะใครที่โลกสวยย้ำครับใครที่โลกสวยมึงอย่ามาดูคลิปกูนะมึงให้มึงออกไปเลย นะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมี Hack อีกนะฮะ Hack ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะ ติดตามคลิปผม ไปด้วย ใช้ skin พี่แซมพี่แชมป์เหรอ มันไม่ดีมั้ง มึงขึ้นมามึงตาย <laughs> ขึ้นมาตาย ขึ้นมามึงตายตาย <laughs> เหี้ยมัน ไอ้นี่ก็ชื่อซ้ำเหรอ อยากลองใช่ไหมอยากลอง ได้เดี๋ยวพี่จัดให้หนู ดู ดู เดี๋ยวพี่จัดให้เลยน้อง ชุบเฮ้ย ชุบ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  ย้ำครับย้ำย้ำเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกู เอ้ย โด เฮ้ยเออ เออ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 เยอะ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 เดี๋ยวแฟดก่อน เฮ้อ มาพักก่อนครับสักครู่อุ้ย ไม่ ไม่ไม่ต้องการอย่างนี้ กรอจนเวลาครับ มั้ง กูลืม ไอ้ตอนกูตกมาทีกูไม่รอดขึ้นมาวะ เนาะ เออรอยมันก็ไม่ดีนะมันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ นะแต่ขอดูในกล่องก่อน โอเคใช้ได้อันนี้ โอ้ยอันนี้มันโหดจังวะไอ้เหี้ย S S S เนี่ย เนี่ยเออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงจะโหดเหรอมึงโหดเท่าไหนเหรอ ไม่โหดเท่ากูหรอกกู Hack มามามา มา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  บ๊ายบายจุบุจุบุจุ๊บจุ๊บเจ๊เจ๊จึ๊กจึ๊กจ๊ะจ๊ะ ยาวๆครับ ชุบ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  อยู่กันยาวๆนะฮะ ชุบ มากันถึงรวดเร็วทันใจสบายใจหรือครับ ชื่อเยี่ยเยี่ยเยี่ย อีกแล้ว กูขอสักตากูจะได้เป็นคลิปชนะสักตา นะมัน นานแล้ว10 นาทีก่อนแล้วมั้งเนี่ยนะ เฮ้ยแค่10 10อย่างนี้แหละไอ้หนู อีกแล้วข้าขอดาบมาหน่อย กดยิงฟึบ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  ติดติดโอ้แม่สาวน้อยโอ้ย กูจะค้างไว้ เอ้ยให้มันใช้ได้ตลอดเลยเปล่าวะ เอ้ย ใช่ครับผู้ชมครับ คือผมเอาเมื่อกี้ผมเอามา2 อันนะปรับเป็นครีเอทีฟมันใช้ได้ตลอดเลยบอกเนี้ย หืออย่างนี้ก็สบายบือสุดสะดือโบครับ แต่มันเสกของไม่ได้ครับเซิร์ฟนี้เสกของปุ๊บมันจะติ นะ เดี๋ยวผิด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 โอเค ผิด อย่าลอยนานครับไม่ดีครับ เอ้ยอย่าเป็นอย่างนี้อย่าเป็นอย่างนี้กูไปละ กูจะฆ่ามึง จะแค่มึง ไอ้เหี้ย อย่าเป็นแบบนี้เดี๋ยวกูไปแล้ว อย่า โอเคครับคลิปนี้ก็ไอ้สัส พ่อมึงตาย โอเคคลิปนี้ก็มีคำหยาบ เล็กน้อยโอ้ไม่เล็กน้อยละก็โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมพาเพิ่งกด subscribe นะตอน100 ซับจะสอน แบบเมื่อกี้ครับ โปรแบบเมื่อกี้นะฮะก็บ๊ายบายครับเจอกันนะฮะ แล้วเจอกัน